สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผมก็วันนี้นะครับ วันที่1เดือน1นะครับ ปี 2013 นะผมก็วันนี้นะครับเราตื่นสายนิดนึงว่าเมื่อคืนหลังจากที่เราไป ถ่ายรูปเขาดาวใช่ไหมฮะเรากลับไม่ได้นะฮะ กว่าจะได้กลับเราก็ตี 5นะผมก็เลย ขอนอนตรงวันนิดนึงนะครับเพิ่งจะ ตื่นแล้วก็รีบมาที่นี่นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่นะฮะ Fukuoka yahoo dome นะครับผม ต้องอ่านว่า Fukuoka yahoo dome japan นะครับ ซึ่ง ที่นี่นะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นโดมที่แรกนะที่สามารถ คือเปิดหลังคาได้นะครับผมคือแบบเวลาแบบอากาศดีๆอย่างเงี้ยเขาคือแบบเขาก็เปิดหลังคาใช่ไหมแต่พอแบบวันไหนถ้าฝนตกเนี่ยเขาก็ปิดหลังคาเงี้ยซึ่งแบบ เจ๋งมากนะโดมที่นี่นะครับ ก็แต่รู้สึกว่าวันนี้ โดมจะไม่มีอะไรนะครับผม รู้สึกว่าวันนี้จะไม่มีแข่งนะครับ ก็เงียบๆนะครับ โดมก็โอเคนะใหญ่สมควรนะครับ ก็นะครับ คือโดมที่นี่เขาจะแบบมันจะมีห้างติดอยู่ข้างๆนะผมก็บางทีคนเขาแบบมาห้างเสร็จใช่ไหมเขาก็แบบแวะมาดูโดมบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เราก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรา <laughs> เราอาจจะไม่แวะไปห้างนะเราหิวข้าวนะฮะ โอเคนะครับผมก็เลย มีคำถามนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ ผมมีคำถามนะว่า เนี่ยตั้งแต่ผมไปเที่ยวมาเนี่ย ถ้าใครได้ดูคลิปใน YouTube ผมนะ ตั้งแต่ผมไปเที่ยวมาเนี่ย ผมไปมาแล้วกี่โดม นะครับใครที่ตอบถูกนะครับเรามีรางวัลให้2ท่านแรกนะครับผม โอเค ก่อนนะฮะ ส่งคำตอบมาใน Facebook แล้วกัน ใครที่รู้ Facebook ผมนะครับผม ก่อนนะครับ www.facebook.com/noreturn79 นะครับผมส่งตอบมานะครับ2คน2ท่านแรกที่ตอบถูกนะครับเรามีของขวัญเป็น โปสการ์ดสวยๆส่งไปให้แล้วกันโอเคนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะส่งคำตอบมาทาง Facebook ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องส่งไปรษณีย์เลย นะครับแค่คลิกคลิกคลิก นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรา ลองเดินไปดูดีกว่า ว่าโดมเขามีอะไรบ้างนะฮะ แต่คิดว่าคงเข้าไม่ได้นะผมก็มันไม่มีเขาไม่ได้เปิดไอ้นะวันนี้ไม่มีแข่งไม่มีเลยนะครับก็เราก็เดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรา มาอยู่ตรงที่เขาขายตั๋วนะแต่เขาไม่ได้ขายนะวันนี้นะเขาปิดนะครับเรามาอยู่แผนที่นะ นี่ แผนที่นะครับ เราอยู่ตรงนี้นะแดงๆนะ มาได้ดู นะครับนี่ทรงก็จะเป็นแบบทรงเป็นวงกลมนะฮะ และนี่เขาจะมีราคานะฮะราคาที่นั่ง โอ้โหแบบ ราคาสูงสุดนะครับ 12,000 เยนโอ้โห ทำงานวันหนึ่งเลยนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่สิ นี่แพงไอ้นี่อ๋อไอ้นี่5 คน 25,000 เยนนี่5 คนนะฮะ นะครับนี่ราคาก็จะมีนะครับนี่แล้วแต่นะเป็นแบบเป็นชั้นนะผมก็นะครับชั้นแบบ อาจจะแบบ ringside เห็นชัดหน่อยอาจจะแพงหน่อยอย่างเงี้ยนะครับดู นะครับนี่ รู้สึกว่าแบ่งตามเกรดสีหรือเปล่าใช่แล้วแหละ สีพวกนี้นะฮะ ที่เป็นสีเนี่ยนะครับพวกสีเนี่ย เขาไม่แบ่ง นะครับ ตามราคานะฮะ แบ่งกันนั่นเอง นะครับ ทางเข้าก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 ทาง รู้สึกจะมี8ทางเข้านั้นถ้าดูไม่ผิดนะ นะฮะซึ่งเนี่ยผมก็เคยเห็นนะแบบเพื่อนใน Facebook เนี่ยเขาแบบชอบมาดูกันนะผมก็แบบ แบบไงคนก็ชอบเนาะ มาดูเบสบอลอะไรเงี้ย ตั๋วแพงนะนี่ บางทีแบบ ทำงานเป็นวันเลยนะเนี่ยครับราคาเนี่ย แต่อย่างว่านะคนก็ชอบนะเราก็ นะ โอเคนะครับ ก็มีคนมาเดินดูมาชมโดมนะฮะ เดินดู วันนี้อากาศดีนะ วันนี้ก็แดดออกนะครับลมโกรกนิดๆนะครับโชคดีที่ฝนไม่ตกนะวันนี้ โชคดีมากฝนตกนี้คงไม่สนุกเลย อากาศก็หนาวนิดๆใช้ได้ โอเคเราลองเดินไปดูรอบๆนะฮะว่ามีอะไร อันนี้เราเดินมาถึงประตูที่4นะครับ ทางเข้าที่4ครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ตรงใกล้ๆทางเข้าทางที่2นะครับประตูที่2นะผม ตรงนี้เนี่ย จะมองเห็นทะเลนะครับคือ โดมที่นะผมคืออยู่ติดกับทะเลเลยนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้สามารถมองเห็นทะเลได้เลยนะนี่ นะครับเดี๋ยวจะดูนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นแบบ เป็นคลองจะเป็นคลองแล้วก็แบบเป็นทางออกสู่ ทะเลเลยนะครับ ใกล้ๆ โอเคนะบรรยากาศดีมากนะครับลมโกรกเย็นสบาย <laughs> นะครับใครที่แบบมาเที่ยวที่นี่ก็นะครับ เดินเที่ยวโดมเสร็จก็ มาเดินเที่ยวชายทะเลได้นะผมโอเคนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ สวยมากบรรยากาศโอเคเลยครับผมวันนี้ แดดก็ไม่ร้อนมากนะครับลมก็โกรกโอเค แต่ใส่เสื้อผ้ามันหนานิดนึงนะฮะเดี๋ยวเป็นหวัด โอเคนะครับแล้วก็ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับคือ นี่ สังเกตว่าเนี่ย โดมแต่ละโดมเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนแบบ เป็นนักกีฬาเบสบอลประจำทีมประจำที่ของเขาอะไรเงี้ย ที่นี่นะเขาจะเขียนว่าซอฟต์แบงค์ใช่ไหมฮะ ถ้าใครเคยดูนะฮะเขาเขียนว่าซอฟต์แบงค์เนี่ย คือจะบอกว่าไอ้ยี่ห้อซอฟต์แบงค์เนี่ย คือ มันเป็นยี่ห้อของเขาเรียกอะไรอะค่ายโทรศัพท์ค่ายโทรศัพท์นะฮะของที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นแบบ เป็นค่ายใหญ่เลยแหละนะฮะส่วนมากเขาใช้กันนะซอฟต์แบงค์นะครับก็เป็นเหมือนแบบผู้สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ให้ ทีมเบสบอลของที่นี่นะครับ ก็โปรโมทให้เขานะ เดี๋ยวเผื่อเขาเห็นเราเขาแบบจะแบบนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ให้เราบ้าง <laughs> นะครับอย่าลืมก็ นะเป็นสปอนเซอร์ให้ No Return 79 บ้างนะครับ หาสปอนเซอร์อยู่ครับ หาเงินเที่ยวอยู่ครับ <laughs> โอเคปะเราเดินทางนู้นต่อเลยฮะ ตอนนี้นะครับเราก็ แวะมาข้างๆไอ้ ยาฮูโดมนะครับก็เป็นเหมือนเป็นห้างนะครับเขาก็แบบ มีเป็นเซ็นเตอร์ฟู้ดนะครับเป็นมีร้านอาหารนะเราก็เลยแวะมากินข้าวนะ ตื่นมายังไม่ได้กินเลยนะครับผมตอนนี้ ก็แวะมากินข้าวนะครับก็วันนี้ก็กินอาหารญี่ปุ่นนะฮะ โอยาคุดงเซตโตะนะครับก็เป็น ข้าว ไก่แล้วก็ราดไข่ เดี๋ยวอธิบายให้ดูนะแล้วก็มีซุปนะฮะเป็นเซตมา นะครับ มีผักดองนิดหน่อยมาให้ด้วยนะฮะ730นะครับก็โอเคนะครับ ถือว่าราคาใช้ได้ฮะ ไม่แพงจนเกินไป เดี๋ยวเราจะลองตักให้ดูนะ ไข่นิ่มดี พระเจ้าพระเจ้า ถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกโอยากุดองก็คือแบบถ้าแปลเป็นตรงๆภาษาไทยก็เรียกแบบ แม่ลูกอะฮะ <laughs> มันเป็นไก่กับไข่อย่างเงี้ยครับแม่ลูก เราก็กินแม่กินลูก เรากินโชว์ให้ดู ไก่นะฮะ นี่ ไก่นิ่มดิ อร่อยนะ ลองหิวด้วยแหละ ยอด เดี๋ยวซุปเนี่ยมันต้องใช้ตะเกียบนะใช้ช้อนตักแล้วกัน ซุปหอยซุปหอย มีหอยด้วยเดี๋ยวให้ดูหอย หอยครับหอย ซุปหอยนะครับ ชิมนะ อร่อยครับโอเคใช้ได้เลย ชิมผักดองนี่ ผักดองครับ โอเค นะครับ ก็นะ ข้างๆยาฮูโดมนะผม ขึ้นมา ชั้น2ก็มีร้านอาหารเยอะนะเมื่อกี้เห็นเป็น ร้านแบบ เป็นแฮมเบอร์เกอร์อะไรก็มีนะฮะก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเราขออนุญาตกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรา เดินไปเที่ยวต่อนะครับ เดี๋ยวเจอนะครับ เย้ โอยากุดอง